น้องไผ่เจ้าว่า
นี่ข้อยถามหาต้นดอกไม้ ก็เลยว่ามีหลาย
ว่าอัน
มีหลายต้น
แล้วของเจ้าเตียง
จังซี่วะ
เออ
รวยบ่เลิกก็ได้มาแต่สุรินทร์พุ้นน่ะ
ก็เลยว่าคันมี
ยกเอาแม่พัก
แย่งห้องให้ข้อยไปจักต้นสองต้น
เอามาแต่สุรินทร์
เอาไป
เออ ลกเอาโลด
ไปเด้อ
เอาไปเป็นคู่
เอาเบิ่ง
มันหนา เดี๋ยวนี้มันจะหมด
จังงาม
กินมันได้ยาย
แม่น มันกรอบ
ลกถิ่มมันหลาย
มันขึ้นไวนะ
แล้วถามพระเจ้า
เพราะอันนี้ก็เต็มหมดเลยนี่
รวยบ่เลิก
เสียตาย
แต่กุมารทองเขาก็ยังเอามาปลูกเนาะ
ปลา
แต่อันนั้นต้นใหญ่ก็มาแต่สุรินทร์บ่ได้ อันนั้นก็ได้
ใช่
ใบอันนั้นล่ะ
ปลูกไว้ทะเลก็เบิ่งหดไป
จ้ะ
ส่งเขาเอาน้ำมันน้ำยายจีน่ะ น้ำมันสูงยายโดงก็ซื้อที่ต้นอันนี้แล้วล่ะ อัน 00 เขาแบบ 90 อย่าง 90 ถึงก็ทั้งล่างทั้งบนแล้วล่ะ ที่ใบอันนี้เหรอ
นั่นอันเดียวกันก็ให้ของมา
แม่น คันรวยบ่เลิกแม่น
ถามว่าแต่ว่ารวยบ่เลิก
มีสองต้นแล้วยังไม่หาย
เอาไปใส่ มันแก่แล้วอันนี้ จ้า ปีหน้าเจ้าเบิ่งบ่ได้ดอก
ให้สุรินทร์น่ะล่ะ รวยบ่เลิก
นี่มันก็งามอยู่เนี่ย เขากินเขาได้
กี่หัวนี่ก่อนนะ
รวยบ่เลิก
คนออก คนปลูกว่าหันนั่นน่ะ มันออกก็ขึ้นขึ้น เออ
มื้อเช้ามี
คนออกจากกอนี่ล่ะ
เออ
คนออกจากกอนี่แล้วก็ปลูกเลยนะ ปลูกไว้
ยายนาลี
คนออกจากกอเดียวกัน
ว่า โอ้ย คนเอา
ปลูกโอ้ย มันเข้ากระดอก
เอามีดนั่นแหละ
จะไปเพาะเอาดอก เอาต้นเดียว
เอาเพาะ
งามเลย มันใบหนาแม่
เออ มันใบใหญ่
ใบใหญ่คักนี่ งาม
เออ มันงาม
มันใบใหญ่
ใบ เออ เอาไปเพาะเอาเลย
ตะกี้ก็อยู่
ข้าวเดียวมันก็เป็น
นี่เด้ ต้นหนึ่ง โอ้ บ่แม่น
บ่แม่น ลูกข่อยมาปลูกเป็นสายมาแต่
เจ้ ปาดโธ่
บัดนี้บ่เฮ็ดเอามันก็ถิ่มอีกตัว เปีย
เอาบ่ได้
มันเหลือต้นเดียวนี่ล่ะ
บ่ได้ดูแลติ
บ่แล้ว มันแต่มันโรงเรียนอยู่พุ้นเนาะ
ปลูกไว้โลด แบ่งไว้
เดี๋ยวก็นั่นแหละ
เสียมหน่อยๆ มันมี
เสียมมีอยู่ เสียมน้อยๆ นี่ ต้นดอกไม้มงคล
พอไปโลด ได้ไปบ้านไปเบิ่งก่อนโลด
ไปเลย
การเพาะไว้คือกันล่ะ ก็แบ่งกันไปเพาะ ท่านใดเฮาบ่มีก็แลกเปลี่ยนกันนะ
<laughs>
สิปลูกแล้วเหรอยายน้อง
อันนี้ไม้มงคลนะครับ ไม้มงคลสวยมาก
จะปลูกหั่นบ่นี่
มันเป็นหน่อๆ มันเจ้าแยกๆ เลย
เพิ่นแยก
เออ เพิ่นแยก ใบใหญ่ดี
เอาใบใหญ่ มันใบใหญ่
พี่ อันเดียวกันเบิดมื้อนี้ เพิ่นแยกไว้
นั่นเพิ่นแยกไว้ เป็นใบหนาๆ เออ นั่นเพิ่นแยกไว้
ใบหนาใบใหญ่
ฝนตกที่แรกเกิดอยู่ดิ
เกิดนำหมู่นั่นบ่ยาย
เออ ก็ได้เกี่ยวมันปลูกไว้จังซี่
เอ้ย มันต้องหัว มันต้องอยู่นำ
เดี๋ยวจักหน่อยมันก็ขึ้น จักหน่อยมันก็ขึ้นนำหมู่นี่
มันมีหัวอยู่
มันต้องมีหัว
มันก็ขึ้นอยู่แล้วนี่
เก็บมาปลูกไว้ ตอกมันเอามาปลูกไว้เดี๋ยวมันบ่เห็น บัดนี้มันเรื่อยๆ มื้อนั้นลูกอันยายเคยมา มาหลกยามคืน
เด้
แล้วก็ไปปลูกมันอยู่เลยก็ละเหย้าแต่มันเอาเสียมากวนเอา อันนี้ก็ยังเลยมาปลูก
<laughs> มีฮอดการลักนำ
มีฮอดการขโมย
ขนาดเฮือนลาวบ่ได้อยู่แบบ <laughs> ติดกันนั่นคัก
มา มา มาเชียร์กันกับเพิ่น
นี่ยายเนาะ เพิ่นว่ากระถางละ 6,000 เพิ่นซื้อมาต้นงวงช้างนี่
หางช้าง
เออ มันมีหน่ออยู่
โอ้ย มันหลายอยู่
หลายอยู่ที่บ้านเฮาบ่ อันนี้ก็ได้
อันมันมีนำบ้านเฮาก็ดีล่ะ ไปซื้อนำมันร้านนั่น โอ้ย แพง
แพงเนาะยาย
จ้า ข้อยก็เลยบ่ทันเอาออกมา
นี่พี่น้องมายามยายนะนี่ เบิ่งของยายนะครับ พุ้น ลูกเพิ่น ลูกสาวว่ายายส่งมาให้
แม่น
ลูกสาวส่งต้นไม้มาให้เด้อครับ
สัมภาษณ์เลย
สัมภาษณ์เพิ่นเลย
ก็เลยอัน
ได้สาวน้อยป้าแป้งในนี่แหละอันหนึ่ง ใบหนึ่ง
อ๋อ อันพี่จี้อยู่หั่นจ้ะ เพิ่นอันนั้น เพิ่นไปเอาลูกให้เจ๊กให้กิน
โอ้ ไปเอาเด็กน้อยติ
จ้า ตะกี้ก็สอนโรงเรียนนั่นล่ะ
โอ้
ก็เลยว่าบ่ได้หลาย บัดนี้ก็เลยมาบรรจุติดอยู่เมืองเลย ก็มันแถวตานก็ 15,000 เนาะ ก็เลยบ่เอา อันอาม่าเลยให้นำ กลับไปก็เลยสตาร์ทขึ้นให้อีก
โอ้
เลยเลี้ยงแม่ได้อยู่ดอก ไคเติบอยู่
ดีตัวนี้
เลี้ยงลูกเจ๊ก
เลี้ยงลูกเจ๊กเขาให้เงินเดือนหลายอยู่เด้ยาย
ให้หลาย
เนาะ 20,000 30,000 พุ้นเด้
กายแล้วล่ะ กายสองแล้ว
เออ นั่นแหล้ว เลี้ยงลูกฝรั่งนำ มันลูกเก๊กลูกหยัง
ไปสอนภาษาให้เขานำแหมค่ะ
แม่นอยู่
บัดนี้เขาเจ้าก็บ่ฮู้จักว่าแกเป็นคนเรียนมาเนาะ แต่ว่าเป็นคนไปทำงาน บัดนี้เลยบรรจุติด
เจ้
จ้า บรรจุติดอยู่เมืองเลย เลยนำแล้วก็ว่า
ยังไม่ยังแบบ
ขั้นแรก 15,000 มันก็ โอ๊ย แม่บ่ได้กินหยัง
เออ
ไปหนาคือ
ก็เลยอยู่หม่องเก่าน่ะ
อาม่าก็เลยให้นำ ก็เลยไปหาเพิ่น
โอ้ ผมก็ไปเลี้ยงเด็กน้อยก็อยู่ได้ วันนี้ไปอยู่ต่างประเทศ
เออ หักก็ไปเด็ดออกโลด บ่ต้องเลย
เสียดายเด้
เที่ยสิฮอดบ้านมันก็หักอยู่แล้วล่ะ
ได้ให้แล้วดีแล้ว นี่ต้องเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่ ฮากมันพ้นเบิดล่ะของยาย ยายก็ต้องเปลี่ยน
มันจะโดนเติบไปแล้ว
ซั่นมันสิตาย มันสิรั้ง มันอาหารบ่สมบูรณ์
บ่ทันได้ตัว
ขายไปโลด เจ้าจั่งเพาะหน่อใหม่
ไว้คันว่าแม่นป้าเดี๋ยวมาผมก็หาย
ยายมีโทรศัพท์อยู่บ่ เอาเบอร์ ได้เลย
เอาไปลง
ยายเบ้น เบอร์โทรศัพท์แม่ใส่ก่อน
อย่าว่าทุกเหนียวเด้อ
อย่าว่าข่อยเอาเด้อ ผมจะหามันแชร์จังเมาน้ำข่อยอีก
ไม่เห็น
อะไรแล้วหนู โทรศัพท์คุณยายแหม มันคือตัว
นี่เพิ่นปลูกว่านี่
เอาของยายนี่
ต้นอันนี้เราเนี่ย มันขึ้นน้ำเขาเนี่ย ลูกสาวเพิ่นมาว่ามันหกดึงออกสิเบิด
เอายาย ไว้ซื้อในอยู่ในกิน
ซื้อกระถางมาใส่ ตามศรัทธา
ตามศรัทธา
ใจกันไปหนาเนาะ
นั่นแหละยายมายาม
ยายน้อยข่อยดีใจซ้ำเจ้าให้
มาเยี่ยมมายามกัน
เอาโทรศัพท์มาให้อีแม่ แม่หนู เอาเบอร์มา
เอาเบอร์แค่เบอร์มา
เอาเบอร์อีแม่มาให้ป้าแดง มาบอกกันน่ะ